月影重云后，黑夜萧索，孤影寥落，红盖下。
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Huaxia นะคะ ก็เป็นอีกช่องของนัดค่ะ เอาไว้ลงอนิเมะนิยายที่นัดชอบมากที่สุด วันนี้จะเป็นคลิปเว่ยอิง ความกวนเท้า และความปากแซบของเว่ยอิงที่ถานโจว ที่จริงถ้าไปเล่นสนุกเฉยๆ สิบสาม ปีผ่านไป ใครก็จำไม่ได้หรอกว่าเคยไปถานโจว ไปถานโจวแล้วไปทำไม แต่นี่มันดันมีเขียนในประวัตินี่สิ ความกวนเท้าของเว่ยอิงที่ถานโจว ถ้าเราเอาคำพูดของเว่ยอิงที่พูดกับซูเซอร์ในวัดกวนอิม หลานจ้านโดนซูเซอร์ลูกน้องจินกวางเหยาแซวว่า ขนาดโดนจับอยู่วัดกวนอิม เจ้ายังทำหน้านิ่ง ยังทำท่าแบบนี้ให้ใครดู ที่จริงซูเซอร์เนี่ยมีประเด็นกับหลานจ้านเยอะอยู่นะคะ เกลียดหลานจ้านมาก ก็เลยยืนแซะพี่แกที่จริงถ้าจินกวางเหยาอนุญาตให้ฆ่าหลานจานได้ ก็คงฆ่าไปนานแล้ว แต่จะสู้ได้ไหม ก็อีกเรื่องนะคะ คือมองสำรวจแล้วว่า จนป่านนี้ยังวางท่าสงบ นิ่ง เยือกเย็น และวางท่าสง่างามไปถึงเมื่อใด เว่ยอิงว่าหานกวางจินเคยพูดว่าข้ารู้สึกเป็นผู้วิเศษวิโสอย่างนั้นหรือ ถ้าจำไม่ผิดคำสอนของตระกูลหลาน กฎของกูซู มีข้อห้ามเรื่องการหยิ่งผยองอยู่ เออ จินหลิงฟังก็ยังงงนะคะว่าไปรู้กฎพวกนี้ได้ยังไง สมัยก่อนน้องก็คงไม่รู้นะคะว่าเว่ยอิงถูกลงโทษให้คัดกฎของตระกูลหลานอยู่เป็นเดือนกับหลานจาน จำไม่ได้ให้มันรู้ไป ขนาดกฎของตระกูลเวิน เว่ยอิงมองแค่แวบเดียว ยังจำกฎแล้วเอามาย้อนจนเวินเฉาโมโหได้ อัจฉริยะเรื่องความปากแซบของแท้ เว่ยอิงพูดต่อว่าไม่ใช่หานกวงจินมีสีหน้าเย็นชาแบบนี้มาตั้งแต่เด็ก เลยทำให้ประมุขซูคิดแบบนี้ เช่นนั้นคงไม่ยุติธรรมกับหานกวงจินแล้ว ก็เห็นเห็นอยู่ว่าไม่ว่ากับใครก็ล้วนมีสีหน้าแบบนี้ด้วย พี่ชายก็ไม่เว้นนะ เห็นไหม โชคดีที่เจ้าไม่ได้มาเรียนที่อี้นเหมิง ซูเซอร์ก็ยังงงแล้วว่า เพราะเหตุใดเว่ยอิงเลยว่าไม่งั้นคงถูกข้ายั่วโมโหตายไปนานแล้ว สมัยเด็กข้ารู้สึกจริงๆว่าตัวเองเป็นยอดอัจฉริยะที่ใต้ล่าตะลึง วิเศษเหนือชั้นของแท้ ที่สำคัญข้าไม่ได้รู้สึกในใจ ข้ายังเที่ยวเอาไปพูดอีก ซูเซอร์โมโหเลยจ้า คือพี่แกแกจะฟาดเว่ยอิง แต่หลานจ้านไม่ให้ทำจ้า เพราะพระเอกยอดขมองอิ่ม พอสารภาพรักกันแล้ว พี่ก็ลุกไม่สนใจใครเลย แต่เว่ยอิงยังแอบหลังหลานจ้านโยโมโหซูเซอร์ต่อไปอีก ซูเซอร์โดนโยโมโหหนักเข้า โมโหแต่ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี เลยว่าปรมาจารย์อีหลิงที่เป็นตำนานทั้งดินแดนหยินและหยาง เจ้ากลัวตายเป็นด้วยหรือไง เว่ยอิงเนี่ยไม่ว่าชาติก่อนหรือชาตินี้ ก็ยังคงความหน้าด้านไว้เสมอต้นเสมอปลายว่า ข้าไม่ได้กลัวตาย ข้ายังไม่อยากตายต่างหาก ซูเซอร์ว่ากลัวตายกลับไม่อยากตาย มันต่างกันด้วยหรือ เว่ยอิงที่ซุกอยู่ในอ้อมกอดผัวเนี่ย ยังปากแซบไม่เลิกว่า ต่างสิ เช่นตอนนี้ข้าไม่อยากลุกจากหลานจาน กับข้ากลัวที่จะลุกจากตัวหลานจาน เช่นนี้เป็นเรื่องเดียวกันไหม แต่เอ๊ะ ข้าขอกลับคำ คิดคิดดูแล้ว ที่ข้าพูดมามันเป็นเรื่องเดียวกันจริงๆนั่นแหละ ซูเซอร์โกรธจนหน้าเขียวเลยจ้า จุดประสงค์ก็คือเว่ยอิงตั้งใจยั่วโมโหซูเซอร์ แต่หลานจ้านกำลังยิ้มและหัวเราะนิดนึง นี่ก็เป็นครั้งแรกเลย คนก็สงสัยว่าหลานจ้านหัวเราะแล้วก็ยิ้มด้วย ทุกคนในที่นี้รู้หมดนะคะว่าหลานจ้านมักจะมีสีหน้าเย็นชา ไม่หยอกเล่นกับใคร ทำหน้าตายอยู่แบบนี้ ทุกคนเห็นและได้ยินเหมือนกันหมดว่า หลานจ้านยิ้มและหัวเราะกับเว่ยอิง เว่ยอิงซูเซอร์ พี่ซีเฉินจิ้นหลิง โดน damage จากหลานจ้านดอกนี้เข้าไป ตะลึงตาค้างไปทั้งวัดเลยจ้า และความกวนส้นเท้าของเว่ยอิง ทุกคนคงจะรู้ว่าที่อินเหมิงเนี่ย เว่ยอิงทำอย่างที่พูดกับซูเซอร์จริง แม้กระทั่งที่ฐานโจวยังทำกับนารีแห่งกาลบุปผา แล้วนารีแห่งกาลบุปผา นางมีความเป็นมายังไง แล้วทำไมหลานจ้านรู้เรื่องที่เว่ยอิงทำกับนารีแห่งกาลบุปผา นัดว่ามันก็ออกจะฮามากแล้วนะคะ ที่เว่ยอิงทำกับนารีแห่งกาลบุปผา เป็นนัดนัดก็โกรธมาก คนอะไรหน้าไม่อาย อันนี้นัดก็แซวเล่นเนาะ ถึงแม้เว่ยอิงจะหน้าหนาหน้าด้าน หน้าไม่อายจริงๆก็เถอะ เราก็ย้อนมาที่ฐานโจถึงความกวนส้นเท้าและความปากแซบ ชาติที่สองก็ยังกวนโมโหซูโซ่จนหน้าเขียวกับพูดผีเว่ยอิงยังเคยกวนนางจนนางยังไม่ยอมโผล่มาอีกเลย ตอนเด็กๆอนุชนจากตระกูลหลานออกจากเมืองอี้ผ่านมาฐานโจเพื่อมาหาพี่ซีเฉินที่มาล่าราชการแถวนี้ ซึ่งตอนที่มาน่ะมันต้องผ่านสวนดอกไม้ สวนดอกไม้นี้มีขนาดใหญ่มาก แต่ตอนนี้มันรก เพราะไม่มีคนคอยดูแล เด็กๆเห็นก็ชอบ ก็เลยไปสำรวจ ซึ่งภายในสวนมันก็มีทั้งโต๊ะทั้งเก้าอี้ สำหรับให้คนมาพักผ่อนหย่อนใจ ชมดอกไม้ ชมดวงจันทร์ อารมณ์สุนทรีในยุคนั้นแหละมั้ง ภายในสวนดอกไม้ไม่มีดอกไม้แล้ว คือมันถูกปล่อยทิ้งร้างมานานหลายปี ที่นี่เป็นสวนดอกไม้นารีแห่งกาลบุปผา ที่ถูกปล่อยทิ้งร้างมานานหลายปี คาดว่าไม่ต่ำกว่าสิบปีนะคะ อาจจะสิบสามปีเลยด้วยซ้ำไปนะคะ หรืออาจจะนานกว่านั้น เพราะว่า อ่า เว่ยอิงตายเนี่ยก็สิบสามปีใช่ไหม ก็พอๆกันกับช่วงที่เว่ยอิงเนี่ยไปกวนนางที่ฐานโจแล้วแหละ ที่เรียกว่าการบุปผานะคะ เพราะดอกไม้ที่นี่มีระยะเวลาออกดอกที่สั้น และบานตามฤดูกาลเรียกว่าการบุปผา ที่นี่มีดอกไม้หลายพันเลยค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมมากๆเลยด้วยซ้ำ แต่ว่าสวนดอกไม้นี้น่ะเคยมีชื่อเสียง และเคยมีบทประพันธ์ที่เขียนถึงนางด้วย ชื่อบทประพันธ์นี้คือ วิญญาณนารีแห่งกาลบุปผา จากในหนังสือเขียนไว้ว่าถานโจวมีสวนดอกไม้ ในสวนดอกไม้มีนารี หากเราท่องกลอนหรือบทกวีใต้แสงจันทร์ในยามค่ำคืน หากถูกใจนางก็จะมอบดอกไม้ดอกหนึ่งให้ แต่ถ้าเกิดท่องแล้วห่วยแตกนางก็ไม่ชอบ นางก็จะปาดอกไม้ใส่หนังหน้าคนท่องกลอนนะคะ แล้วนางก็จะหายไปเลยเช่นกัน แล้วนางไม่นับว่าเป็นปีศาจภูต ควรเรียกนางว่าพรายมากกว่า แต่มีชื่อเสียงล่ำลือกันว่าคนที่เป็นเจ้าของสวนดอกไม้แห่งนี้ เป็นนักบทกวี เป็นคนปลูกดอกไม้เองกับมือทุกวัน ต้องมาท่องบทกวีที่นี่ ดอกไม้ซึมซับกลิ่นอายหนังสือในบทกวีหล่อหลอมจนกลายเป็นดวงจิต ภายหลังจึงกลายเป็นนารีแห่งกาลบุปผา เวลามีคนนอกมาที่นี่ มาท่องบทกลอน ทำให้นางคิดถึงคนที่ปลูกนาง หากท่องถูกใจ นางก็จะมอบดอกไม้ดอกหนึ่งให้ และถ้าไม่ถูกใจ นางก็จะปาดอกไม้ใส่หนังหน้า แล้วคนที่โดนปาก็จะสลบ และถูกโยนออกจากสวนดอกไม้ ไม่มีวาสนาได้ผ่านพบนาง สิบกว่าปีที่ผ่านมา เลยมีคนมาท่องบทกลอนที่นี่จนโด่งดัง แล้วหนังสือที่หลานซือจุยอ่านนะคะ น้องไปหาอ่านมาจากไหนก็ไม่รู้ ซึ่งในหอคัมภีร์สกุลหลานไม่น่ามี นัดว่าพอๆกันกับหนังสือโป๊หลงอย่างชายรักชายที่หลานจ้านอ่าน ในสมัยอายุสิบห้านั่นแหละ ใครๆก็ไม่คิดว่าพี่แกจะอ่านใช่ไหม แต่พี่แกก็อ่านเห็นไหม แซวพี่รองหลานได้ทุกหน้าจริงๆนะคะ ทีนี้คนส่วนมากได้ดอกไม้จากนาง ส่วนคนที่ถูกปาดอกไม้ใส่จะไม่ได้พบนาง แล้วมันจะมีอยู่คนหนึ่งที่ปากแซ่บที่สุดในบ้านบัว ก็เป็นข้อยกเว้น นั่นก็คือปรมาจารย์อีหลิงเว่ยอิงนั่นเอง มันสุดๆไปเลยจ้า ความปากแซบนี้ ความกวนเท้านี้ แม้แต่ผีพี่ก็ไม่เว้น และทีนี้เว่ยอิงอยากจะพบนางว่างามขนาดไหนใช่ไหม คนอื่นจะท่องบทกลอนดีๆ เพื่อให้นางมามอบดอกไม้ให้ แต่พี่แกลงทุนเดินทางมาจากบ้านบัว มาแล้วก็ท่องกลอนผิดๆถูกๆ ยั่วให้นารีแห่งกาลบุปผาโกรธ มาปาบุปผาใส่หนังหน้า มันก็ไม่ใช่แกล้งท่องผิดครั้งเดียวนะ ท่องผิดหลายครั้ง โดนปาดอกไม้ใส่หน้าหลายครั้ง แล้วก็โยนออกไปทุกครั้งด้วยซ้ำ แล้วก็สลบทุกครั้งด้วยนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยพอตื่นขึ้นมาพี่แกก็ไม่เข็ด ก็ปีนกลับเข้าไปใหม่ แล้วท่องแบบเดิมเป็นแบบนี้กว่า ยี่สิบ ครั้ง นารีแห่งกาลบุปผานางจึงปรากฏกายให้เห็นแบบถนัดตา แบบ Full เอช ดี เลยนะคะ ชนิดที่ว่าใครก็ไม่เคยเห็นชัดขนาดนี้เลยจ้า พอออกไปได้นะคะเว่ยอิงก็ไปเล่าให้คนอื่นฟังแถมยังชมอีกว่านางงามมากงามสุดๆไปเลยแถมนิสัยความเจ้าชู้ความเสเพลของเว่ยอิงในอี้นเหมิงหรือเซียนสาวๆจากที่ใดล้วนแล้วแต่รู้นะคะทำไมจะไม่รู้ล่ะว่าเว่ยอิงเสเพลขนาดไหนพกดอกไม้พกปิ่นปักผมเจอสาวที่ไหนก็มอบให้ ก็เสเพลขนาดที่ว่าหลานจ้านยังเคยเอ่ยปากเลยและยังทนไม่ไหวยังเคยเอากระบี่ไล่แทงเสียด้วยซ้ำนี่ขนาดคนมีขันติแบบหลานจ้านนะแล้วนางที่เป็นพรายนารีแห่งกาลบุปผาที่ไม่เคยโดนยั่วโมโหซ้ำยังเอานางไปนินทาลับหลังให้คนอื่นฟังแบบเว่ยอิงแล้วคนอื่นได้ฟังมันก็มาถึงหูนารีแห่งกาลบุปผานางก็โมโหจนกระทั่งไม่เคยปรากฏกายให้ใครเห็นเป็นเวลานานแม้ว่าจะท่องกลอนเพราะขนาดไหนห่วยขนาดไหนนางก็ไม่มาอีกเลยแล้วเว่ยอิงไม่ได้มาครั้งเดียวก็ยังมาอีกหลายครั้งซึ่งนารีแห่งกาลบุปผาเหม็นขี้หน้าพี่แกมากเลยเลยดลบันดาลให้เกิดพายุดอกไม้ลวงแล้วซัดใส่เว่ยอิงแล้วคนปกติโดนมันก็จะเข็ดใช่ไหมแต่เว่ยอิงไม่เคยเข็ดแถมยังกวนตีนเสมอต้นเสมอปลายภาพพายุดอกไม้นี้จึงเกิดภาพอัศจรรย์เป็นพายุที่นารีแห่งกาลบุปผานางกำลังโกรธแต่คนอื่นกลับมองว่ามันงดงามมากนี่สิแล้วเด็กๆอนุชนสกุลหลานนะได้ฟังนะคะก็ว่าเออเว่ยอู่เซียนเนี่ยช่างน่าชังยิ่งนักเออนัดก็ว่านะน่าโมโหมากอยู่ดีๆก็ต้องมาโดนกวนตีนแถมเห็นหน้าเราก็ยังเอาไปพูดโพธนาอีกแย่จริงๆนะคะทีนี้เนี่ยเว่ยอิงเลยด่าเด็กๆว่ามันก็ธรรมดาไหมที่เด็กหนุ่มชายหนุ่มจะมีมุมเที่ยวเล่นแบบนี้มั่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่คนไม่เคยทำแล้วยังไม่เคยทำเรื่องแบบนี้ก็เอาแต่จดลงสมุดนี่สิไร้สาระที่จริงนัดว่านะ ถ้าคนถ้าเด็กหนุ่มเนี่ยถ้าเขาจะเที่ยวไม่มีใครเที่ยวแบบเว่ยอิงนะมีแต่เว่ยอิงนะคะที่เที่ยวแบบนี้อย่างเจียงเฉิงเนี่ยยังไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้เลยนะคือความไร้สาระของเว่ยอิงเนี่ยมันไม่ธรรมดานอกจากที่ฐานโจก่อกวนนารีแห่งกาลบุปผาจนนางไม่ยอมออกมาวีรกรรมแสบๆที่อี้นเหมิงทำฮูหยินอีแม่ของเจียงเฉิงโมโหก็เคยมาไม่น้อย อย่างตอนที่พาเจียงเฉิงไปซนทั้งๆที่เจียงเฉิงต้องเรียนยังลากน้องไปเที่ยวไปขโมยดอกบัวแล้วเจอคนดูแลสาบัวฟาดมาก็หลายครั้งอีกตอนก็คือวางยาหมาหมาของชาวบ้านน่ะแล้วขโมยของชาวบ้านขโมยไก่ขโมยผลไม้ซึ่งพวกนี้ล้วนแล้วแต่พอของเจียงเฉิงต้องตามไปจ่ายค่าเสียหายตัวฮูหยินอุ๋ยไม่เคยตีแรงๆลงโทษหนักๆเลยสักครั้ง ส่วนใหญ่จะโดนไล่ไปคุกเข่าหน้าศาลบรรพชน แล้วพี่แกยังบอกหลานจ้านอีกว่าฮูหยินอีช่างน่าชังยิ่งนัก เอะอะ นางมักไล่ข้าไปคุกเข่าหน้าศาลบรรพชน แล้วพอนางลงโทษเว่ยอิงแค่นั้น แต่เจียงเฉิงเวลาทำผิดเล่นซนจนคนเดือดร้อนแบบนี้ มักจะโดนแม่หยิกตลอด เออ ศิษย์พี่เว่ยอิง ช่างประเสริฐกับน้องอย่างเจียงเฉิงยิ่งนัก เนี่ยเรื่องที่ฐานโจมันก็แบบนี้ และมันน่าชังน้อยเสียที่ไหน ซึ่งหลานจ้านก็เยาะเย้ยเรื่องนี้เหมือนกัน ประกายตาพี่รองหลานวิบวับเชียวนะ อันนี้ไม่หวานนะคะ ก็คือเยาะเย้ยแหละ ถากถางด้วย ทีนี้เนี่ยมันก็สมกับว่าที่เมียหานกวงจินแหละ โมโหแล้วมาลงกับหลานจ้านไม่ได้ เลยบอกว่ากลับไปข้าจะบอกหานกวงจินลงโทษพวกเจ้า คัดคำสอนของตระกูลหลานสิบจบ เด็กๆก็ตกใจนะคะ เพราะการคัดคำสอนมันไม่ได้คัดธรรมดาเลยมันคัดแบบท่าหกสูงสิบจบ หานกวงจินว่าที่สามีดีเด่น พอให้ลงโทษแบบนี้เพื่อที่จะได้หลาบจำ ขนาดยังไม่ได้แซบกัน พี่ยังตามใจขนาดนี้ ถ้าได้กันแล้วนี่ พี่ก็คงจะดูแลดีตั้งแต่หัวจรดตีนเลยจ้า ทีนี้มันก็มีข้อสงสัยอยู่ตอนที่หลานจานเนี่ยทำตาวิบวับใส่ แถมยังเยาะเย้ยอีกเว่ยอิงก็ยังงงว่าทำไม แม้กระทั่งเรื่องนี้คนก็ยังรู้ แถมยังมีบันทึกไว้ในหนังสือแบบเป็นเรื่องเป็นราวอีก ถ้าใครอยากจะเห็นนะคะ ตอนที่เว่ยอิงไปฐานโจ ในนิยายไม่ได้มีบอกนะว่าไปกับใคร แต่ในอนิเมะปรมาจารย์ลัทธิมารคิว ที่แยกออกมาจากปรมาจารย์ลัทธิมาร ก็เป็นภาคสานฝันของชาวเรานะคะ ตอนที่ไม่มีในอนิเมะหรือซีรีส์ ในภาคแยกปรมาจารย์ลัทธิมารคิว เว่ยอิงไปกับน้องเนี่ย เนี่ยหวายซังนะคะ สหายเสเพลของเว่ยอิง เนี่ยหวายซังที่มีฉายา คลังหนังสือโป๊เคลื่อนที่ของเด็กๆสมัยเรียนที่กูซู เป็นคนไปกับเว่ยอิง แล้วหลานจานในภาคแยกนั้นรู้ว่าเว่ยอิงไปฐานโจ เลยตามไปก็เลยเห็นนารีแห่งการบุปผา แต่ความจริงแล้วไม่ใช่นารีแห่งการบุปผา นั้นไม่ดี เป็นเว่ยอิงต่างหากที่ไปกวนตีนนางที่จริงนะคะ เราลองเอาเรื่องที่ฐานโจเว่ยอิงทำกับนารีแห่งการบุปผาและที่เว่ยอิงกวนเท้าซูเซอร์ในวัดกวนอิม เหตุการณ์ที่นารีแห่งการบุปผาและซูเซอร์โดนเว่ยอิงกวนเท้า นัดว่าสองคนนี้สภาพก็ไม่ต่างกันเลย เห็นไม่พอยังเอาไปพูดข้างนอก กวนโมโหคนอื่น ขนาดนารีแห่งการบุปผานางยังโดนเอาไปพูดว่าใบหน้างดงามมาก นางรู้นางก็ยังโกรธ แล้วไม่ปรากฏกายอีกนาน ส่วนซูเซอร์ก็โดนยั่วโมโหจนหน้าเขียวไม่ต่างกัน แทบอยากจะลงไม้ลงมือแรงๆเลยทีเดียว แต่สามีเขาไม่ยอมนะสิ อันนี้นัทก็พูดถึงนารีแห่งการบุปผาที่ฐานโจ กับซูเซอร์ที่วัดกวนอิม ที่นัดพูดมาทั้งหมดไม่มีสาระอะไรเลยนะ มันก็แค่นิสัยความกวนส้นเท้า ที่เว่ยอิงไม่ได้พูดเล่นกับซูเซอร์ แต่ยังเคยทำจริงๆด้วย ถ้านัดเจอคนแบบเว่ยอิงมากวนเท้าใส่แบบนี้ จะหนีไปให้ไกลเลยค่ะ ขนาดหลานจ้าเนี่ยอยู่กับเว่ยอิงมานานหลายเดือนนะคะ จนแล้วจนรอดความปากแซบยังไม่สู้เมียคนดีของพี่เลยจ้า ยังไงก็ตามนะคะ ใครชอบคลิปของนัดก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นัดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Kan hampa, tiada yang kurasa mencinta.